สวัสดีครับวันนี้ผมซีโฟวังไทยอีกครั้งนะครับวันนี้ผมก็มาในชุดเห็นแบบนี้เพื่อนๆน่าจะรู้กันดีว่าเป็นสายฟรีอย่างแน่นอนครับตั้งแต่เท้าจะหลดหัวแล้วก็หัวจะหลดเท้าก็เป็นสายฟรีรองเท้าสายฟรีครับแล้วก็กางเกงก็เป็นสายฟรีเสื้อสายฟรีแว่นตาสายฟรีเหมือนกันหัวของ CR7 ก็ได้รับมาฟรีอีกเหมือนกันแล้วก็ท่าทางก็ไม่ค่อยจะฟรีสักเท่าไหร่นี่ก็ว่ามีท่าปืนแล้วก็นี่เลยครับไฮไลท์ของงานนี้ก็คือปักธงเช่นเคยนะครับชื่อผมก็เปลี่ยนไปเรียบร้อยนะครับเฟียวเงาะนี่ผมมีอะไรจะให้ดูครับตอนนี้อยู่ top 94 แล้วด้วยแต้ม 5,029 จาก 2,000 คนเนาะวันนั้นยังอยู่ที่ top พันกว่าๆเลยอะมี 2,000 คนเดี๋ยวนี้ในโซนฟรีสไตล์ก็เริ่มเห็นแกรนด์มาสเตอร์อยู่ในโซนฟรีสไตล์เยอะขึ้นแล้วนะครับช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีของเข้ามาใหม่ด้วยเนาะก็มีแบบฉลองครบรอบ 4 ปีของ Free Fire ก็แทบจะชุดก็แทบจะไม่ได้เข้ามาแล้วครับผมก็เลยจัดตามคำขอของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกันนั่นคือนี่เลยครับสายฟรีผู้หญิงสายฟรีใช่ไหมที่ผมเห็น top comment บ่อยๆโอเคครับยังไงเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาอย่าลืมกดไลค์ก่อนไปรับชมคลิปกันด้วยนะครับกด Subscribe ให้ช่องผมด้วยครับตอนนี้ใกล้ 700,000 Subscribe แล้วอีกแค่ 5,000 sub อย่าลืมกดให้ผมด้วยนะครับไปถ้าเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปพร้อมๆกันเลยครับ Let's go ทุกคนก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนะครับผมมีช่องดีๆมาแนะนำเกี่ยวกับการสร้างรายได้แบบออนไลน์นั่นคือช่องนี้เลยครับ Tan Official เป็นช่องที่แบ่งปันวิดีโอมีประโยชน์มากมายและน่าสนใจมากๆเลยนะครับแล้วก็การสร้างรายได้เกี่ยวกับสกุลเงินดิจิตอลสำหรับผู้ที่ต้องการสร้างรายได้เพิ่มเติมนะครับสนใจเรียนรู้วิธีการรับเงินได้ที่ช่องพี่แทน Official คลิกลิงก์ด้านล่างวิดีโอนี้และกดติดตามช่องพี่แทน Official มีวิดีโอเพื่อศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับสกุลเงินดิจิตอล สอนฟรีมีสาระความรู้มากมายให้เพื่อนได้ศึกษากันแบบฟรีๆเลยนะครับอย่าลืมไปกดติดตามช่องพี่แทน Official กันด้วยนะครับลิงก์เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ด้านใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ไปครับวันนี้ผมเอา skill ลิงมาด้วยนี่ไงผมเข้าห้องมาแล้ว4คนในห้อง มีผู้ชายคนนึงแต่งตัวเหมือน RUOK เลย อาจจะเป็น RUOK ก็ได้ เดี๋ยวเจอพี่ปื้มอีก <laughs> หรือว่าเจอพี่ทาล็อปวันนั้นอุ้ยเดวิล เลเวล62เลย เคโคตรเอานี่ให้หัวใจไปก่อนเลยครับผมเอาท่าหัวใจมาตั้งทีใช้ให้คุ้มหน่อยละกัน เขาโดดหนีอ่ะ ให้ใจใหม่ให้ใจใหม่ มีท่าซอมบี้ด้วยป่ะ สาวไม่มองกล้ามดำ <laughs> เฮ้ยนี่ไงเขาบอกสาวไม่มอง เราไง นี่ เราเอ้ยบอกว่าเราชอบอะไรดำๆ โอ้ยเขาหันไปหาคนนั้นน่ะ จบแล้วอะไรนะ <laughs> เราชอบอะไรดำๆเอ้ยเขาติดหัวเขาติดหัวเอาออกให้เขาก่อนเฮ้ต่อยออกให้พี่เขาก่อน เสียใจคือเฮ้ยเขาไม่พูดดีๆกับผมเลยอ่ะ เสียใจคือขาว จบแล้วหมายถึงกล้าม ดำ ไปถึงกล้ามดำ อะไรนะ พิมพ์อะไรภาษาไทยกดหนึ่ง <laughs> งงซีโฟงงซีโฟงงกับสิ่งนี้ไปครับทุกคนปักธง คิดว่านั่น ไป ฮัลโหล นี่เฮ้ย ว่าไงพ่อหนุ่มเสื้อเขียว ชอบเราเหรอ เฮ้ยไปนู่นละเอ้ยมันไปจีบคนเดิมเฮ้ยคนนี้ add ผมมาว่ะ เป็นไงครับทุกคน เดินมาหาแล้วก็กดท่าอะไรนะครับเนี่ย เดี๋ยวเมื่อกี้ เฮ้ยเดี๋ยวเราลองให้หัวใจเขาอีกรอบนี่ไงเขาให้หัวใจผมแน่ <laughs> บอกแล้วต้องปักธงหนุ่มๆถึงจะชอบนี่ครับทุกคน ไม่ใช่สายเติมสินะเขาเลยไม่สนใจโซเข้าเมลฟากมาไล่เซอร์แค่เมลฟาก <laughs> เฮ้ยเศร้าใจหนุ่มๆไม่เติมไว้เซลฟี่หน่อยละกันลืมเซลฟี่ นี่เป็นไงแกน 2,000 คนแค่นั้นแหละเฮ้ยเขา add ผมมาอีกรอบแล้วแต่ผมไม่ได้รับเขานะผมจะไม่รับดีกว่าถ้าเขา add ผมมาที่แรกก็ว่าจะรับอยู่ แต่ตอนนี้เขา add มาทีหลังไงไปดีกว่าทุกคนเราไปห้องต่อไปกันดีกว่า มาแล้วครับผมมาแล้วผมปลอมมาพร้อมกับพุ่ม หนูปลอมมาพร้อมกับพุ่มแล้วจ้าผู้ชายคนเดียวนี่ไงผมจะโผล่ขึ้นไปแล้วก็ นี่เฮ้ย คนนี้เขารอผมรู้คนนี้เขารอผม ชัวร์ นี่เขามีท่าแชมเปี้ยนด้วยแต่ผมมีท่า AK ครับปรากฏไปกดต่อไม่รอแล้วนะห้องนี้18คน มี AK เขาบอกเดียวครับ นี่เอาไปโชว์ก่อน มี AK มี AK ก็มี AK อ่ะค่ะมอส <laughs> มอส โดนบอกว่ามอสเฉยเลย นี่โชว์ไปอีก เฮ้ยหรือว่าผมจะโชว์ท่าใหม่ดีเฮ้ยดีเดี๋ยวเจอสไลด์ขาเดี๋ยวไปสไลด์ขาให้เขาดูก่อน <laughs> ขามุยเฉย โอ้อุตส่าห์จะสไลด์ขาให้ดูซะหน่อยนี่เจอท่าสไลด์ขาผมไปครับทุกคน หมอนั่นออกไปแล้วผมปักธงต่อ ให้ใจ โอเคผมให้ใจคืนพ่อหนุ่มคนนั้นเข้าไปราชินีนมผงพ่อหนุ่มคนนั้นเข้าไปไหนแล้ว นี่ว่าจะปักธงให้ดูซะหน่อยแม่ไม่ทันการ ช้าไปหน่อย มาเดี๋ยวเราไปห้องต่อไปกันดีกว่า โอ้ยคนเยอะแล้วเนี่ยทำเป็นเล่นไปคนเริ่มเข้ามาเฮ้ย อายุโอเค อายุโอเคอายุโอเค เขามี AK มังกรได้คนนี้ นี่เราเจอผมก็มีนะ AK มังกรไปเลยครับทุกคน AK มังกรนี่แอคไหนละกัน หรือว่าเขาเดินมาแอคท่า AK มังกรครับผมเขาก็มีท่า AK8 เหมือนกับผมเลย เฮ้ยลูกซองผมก็มีดึงดาวดึงดาวมาดิครับก็มาดิครับ แต่ผมไม่มีท่า MB ผมมีท่าสไลด์ขา ท่าสไลด์ขาไปก่อนแล้วกัน ท่าสไลด์1-1ไม่เป็นเอ้ยไปท้าผู้หญิง1-1แล้วนะคนนั้น นึกว่าแน่อ่ะ ไปทุกคนนึกว่าแน่เซลฟี่หน่อยแล้วกัน ไหนละอ่ะ แน่พอยัง แน่พอยัง นี่เซลฟี่หน่อยละกัน นี่สไลด์ขาโชว์ไปก่อน <laughs> เขาปักรัวๆเลยว่ะเหมือนโกรธอ่ะเหมือนโกรธผมอ่ะ โกรธหนู เหรอ <laughs> โกรธหนูเหรอ สไลด์ขาโชว์ <laughs> โกรธผมปะเนี่ยเหมือนโกรธผมปะเนี่ย นี่ปักไหมครับทุกคน เธอคิดว่าแน่ หายไปละไปไหนละคนนั้นเออนู่นอยู่นู่นไปจีบสาวละเฮ้ยโชว์ท่าสไลด์ขาไปก่อนสไลด์ขาโชว์ไปหนึ่งทีนี่ท่าอะไรในตำนานมีเปล่า เฮ้ยเดี๋ยวผมสไลด์ขาแล้วผมไปถามเขาเปล่า <laughs> มีท่านี้ไหม ไม่ นี่ <laughs> มันต้องงี้มันต้องงี้ สไลด์ขาสไลด์ขานี่เฮ้ยมันท่ายากเนี่ยดูเห็นไหมมันต้องสลับบวกกับมือที่แบบต้องประสานกันได้ไงใครเนี่ย ว่าไงพ่อหนุ่มยืมธงตรงนั้นไงธง ปักให้เขาหน่อย ก่อนผมจะไปผมปักให้พี่เขาก่อนเลยแล้วกันหวังว่าเราจะได้เจอกันอีกนะครับคนที่ปักธง ไปแล้วเขาหายไปพร้อมกับธงโอเคเดี๋ยวผมรอพี่เขาถ่ายเสร็จอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนไปห้องต่อไปแล้วนะครับทุกคน มาแล้วครับอุ้ย หรือว่าจะเป็นโอ้ไม่ใช่อายุโอเคนึกว่าอายุโอเคแหมใส่เสื้อแดงๆมาแล้วเต็มชุดเลย แต่ห้องนี้คนตึงๆก็เยอะนะเนี่ยนี่ต้องโชว์สไลด์ขาไปก่อน ปักธง เขามีปักธงเหรอเจอกันอีกแล้ว โชว์ท่านี้ไปก่อน AK มังกือ AK มังคือผมก็มี AK8 ผมก็มีลูกซองผมก็ไม่มีเอ้ยผมก็มี สุดจะทน แล้วก็โชว์สไลด์ขาไปหนึ่งที ไปครับทุกคนมีคนตีหัว เจอพี่หน่อยละกัน ไปไป หัวผมโตแล้วไอ้คนนี้มาตีหัวผมมา ถ้าว่าแล้ว ถ้าว่าแล้ว เมื่อกี้เขาไปถามคนเสื้อแดงๆไม่ใช่เหรอครับเขาถามคนเสื้อแดงๆนะไม่ได้ถามผมนะ ผมเพิ่งเข้ามาเองเขาไปถามคนเนี้ยเนี่ยเขาถามคนเนี้ยหัวโตเลยเห็นไหม หัวโตเลยตีเลยครับผมเจอในตีเลยตีเลย เฮ้ยอยากเจอ C4 อยากเจอ C4 อันนี้ไม่ใช่ C4 เหรอโอเคไม่ใช่ C4 อันนี้หนูเงาะ <laughs> หนูเงาะ หนูเงาะแล้วกันคิดชื่อไม่ออกเปรี้ยวเงาะเป็นหนูเงาะแล้วกันเอ้ยไม่ใช่ C4 นะคนนี้เขาไม่ได้เจอ C4 นะทุกคนบอกเขาได้เขาไม่ได้เจอ C4 Hello สองคนอย่าบอกนะว่าราชาโป ยังไม่เคยเจอเลยนะตอนโปแบบอัดคลิปอยู่แล้วเจอโปในโซนฟรีสไตล์ผมยังไม่เคยเจอเลยนะ โปจีบสาวทำไปเล่นไปใส่ชุดนักฆ่าแบบนี้เฮ้ยหวัดดีแหละนี่หวัดดีแหละโคตรเอาโคตรเอาแต่งตัวมาก็เฟี้ยวแล้ว
ใช่ใช่
มิกกี้เมาส์คนนี้มิกกี้เมาส์ชัวร์มิกกี้เมาส์ชัวร์คนนี้ เขาชื่อมิกกี้เฉยปักธงใครจะปัก
When you feel my heat, look into
นี่โชว์ท่าไปไหนละกัน ใส่หัวนี้มา คุ้นๆนะเนี่ยนี่ เจโดปักธงอ่ะเอาเรื่อง เฮ้ยใครครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะสไลด์ขาโชว์ไปก่อนนี่โชว์สไลด์ขาไปก่อนมีคนปักธงได้ว่ะทุกคน โคตรเอา นี่เอ้ยมีคน add ผมมาข้างหลังหรือเปล่า โอ้ยเขาไปปักอยู่นู่นเลย นี่โชว์สไลด์ขาไปก่อนเลยกัน ท่านี้เลยครับสายพีเขารู้กัน <laughs> เขาไต่ผมทำไมว่าไงจ๊ะน้องชาย อ๋อเขายืมธงยืมธงยืมธง ไอ้ถามเขากัน <laughs> เขายืมธงอย่างเดียวเลยนี่ เดี๋ยวเขาให้ไปปักตรงนี้เลย เฮ้ยเดี๋ยวผมไปแอบเขากันเดี๋ยวผมไปแอบเขากันดีกว่าเขาวิ่งไปด้วยละ เดี๋ยวผมไปแอบเขาดีกว่าดูดิเดี๋ยวผมไปแอบดูเขากัน เขาน่าจะวิ่งกลับมานะ <laughs> เอาเรียบร้อย <laughs> วิ่งกลับมาไหม เอาไม่เห็นผมแล้วเขาจะวิ่งกลับมาไหม เอาวนอยู่วนอยู่ <laughs> เฮ้ยไอ้ราชาโปอย่าพึ่ง มาแล้ว รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว เดี๋ยวเขาดิ ถึงไหนละ ยังไงไปนู่นละไปนู่นละไอ้แล้วก็ไปรอเขาอยู่ตรงนั้นเอ้ยไม่รอไม่รอเขาไม่รู้เขาไม่รู้ต้องวิ่งไปใกล้ๆ <laughs> ปักธง ไปไหนอ่ะ เฮ้ยเขาแอดผมมาได้โอ้เขาหายไปเลยโอ้จบแล้วว่าจะปักให้ซะหน่อยแหมเขาหายไปเลยครับเฮ้ยคนนี้เขาแอดผมมาเลย มันเลเวล32เองแต่มีปักธง หรือว่าไปเดี๋ยวผมไปห้องต่อไปกันนะครับทุกคน มาแล้วครับผมมาแล้วครับคุณหมอ คนนั้นก็หายไปเลยสงสารเขาอ่ะ
ใช่ใช่
เสียดาย สงสารอ่ะ บังเอิญ บังเอิญบังเอิญ เขามาเป็นแฝดกันเลย ผมยืนอยู่ตรงนี้แล้วกัน บังเอิญ <laughs> ใช่ใช่เดี๋ยวนะ บังเอิญแล้วก็ใช่ใช่ด้วยนะบังเอิญเจอกันตอนไหนก่อนยังไม่ได้เจอเขาเลยนะคนนี้ คนนี้อะไรเนี่ยใส่ถังไม่ได้นี่ปลอมพุ่มโชว์ไปหนึ่งที ผู้หญิงหรือชายอ่ะผู้หญิงหรือชายถามผมเหรอ เอ้าตัวจริงไหมนี่ ปลอม <laughs> ตัวปลอมตัวปลอม เฮ้ยหรือว่าเขารู้จักผมคนนี้ ท็อป100เฮ้ยเขารู้อ่ะ ไปครับทุกคน ดี ท็อปร้อยท็อปร้อยก็มาดีครับก็ท็อปร้อยอ่ะครับนี่ เขารู้เขารู้ ดีดึงดาวดึงดาวแต่จริงไหมนี่ดีโชว์ไว้ก่อน แต่ไม่แกนนะ แต่ไม่แกน นะ อะไรนะเขาบอกว่าอะไรหายไปเลยอ๋อไปเอาถังออกเหรอ หายไปเลย เขาฟันผมด้วยไปเนี่ย สงสัยอยากโดนฟัน ครับ500แล้วกันครับครับ500เจอ2รอบ เฮ้ย ผม จีบสาว <laughs> ผมเพิ่งดูเมื่อกี้นี้ตึงจริงมากับใคร <laughs> เนี่ย มาคนเดียวแล้วกัน หาคนเดียว มาคนเดียว เดี๋ยว ทั้งซอย <laughs> มาคนเดียวเสียทั้งซอย <laughs> เอาคนราคาอ่อนเลย <laughs> โอ้ยห้องนี้คนเยอะเนี่ยทำไปเล่นไปคนนู้นสองสาวแล้วใครยิงอะไรเนี่ยป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก โอเคคลิปนี้ไม่น่าจะมีอะไรละ โอเคครับคลิปนี้หวังว่าเพื่อนจะชอบกันนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องซีโฟเมืองไทยกันด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ซีโฟก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอยากให้ผมทำเกี่ยวกับอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับบ๊ายบายไปละวันนี้ซีโฟขอตัวลาไปก่อนครับจุ๊บๆเพื่อเธอแล้วทุกคน ดูธงผมดิธงผมไหลอยู่ข้างล่างหนู